แหมนี่ นี่แหละครับแม่บ้านที่ลงมือผลิตกับมือเลยนี่ เอาก่อนเบื้องต้นเลยคือผมก็สงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองเลยนี่มีมะพร้าวเยอะเหรอครับ
เยอะค่ะ
แล้วเขาก็เลยนำมะพร้าวนั้นมาแปรรูป
ค่ะ
อ่า และบอกว่ามะพร้าวแก้วเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของเมืองเลยเลยมีกรรมวิธีการผลิตยังไงเอ้าขอดูเลยแล้วกันครับพี่
ขั้นตอน
ขั้นต้น
ขั้นต้นต้องเราต้องเอา มีดเฉาะลูกมะพร้าวที่เป็นลูก
เฉาะลูกมะพร้าวก่อน
เฉาะออกเป็นสองชิ้น
อ่า
แล้วก็เรามีพลาสติก
ครับ
แค่ออกจากกะลา
อ่าฮะ
ออกจากกะลาแล้วก็ออกแล้วก็นำไปปอกเปลือกสีน้ำตาลออก แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ขึ้นสไลด์เป็นแผ่นตรงโน้นนะคะ
อ่าฮะ
พอสไลด์เป็นแผ่นเสร็จได้เจ็ดกิโลน้ำหนักมะพร้าวนะคะ
ครับ
แล้วก็นำมาล้างน้ำให้จนหมดน้ำมันมะพร้าว
อืม
สามน้ำ
ล้างให้จนหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ ชั่งน้ำหนักน้ำมะพร้าว มะพร้าวเจ็ดกิโลน้ำตาลสามกิโลค่ะ
อืม
แล้วก็เอานำมาใส่กระทะนี่แล้วก็คลุกเข้ากัน
อืมมะพร้าวนี่ต้องแก่หรือว่าอ่อน
มีสามแบบค่ะ
แบบไหนบ้างอะครับ
เกรด A เกรด B แล้วก็แบบเป็นเส้นค่ะ
อืมเอ่อเกรด A เกรด B นี่หน้าตาเป็นยังไงบ้าง
เกรด A นี่มันจะเป็นมะพร้าวนิ่มค่ะ
อ๋อนิ่มอ่อนนุ่มเคี้ยวง่าย
แล้ว ค่ะแล้วลองมาคือเป็น B มันจะเป็นหนึบๆแบบหนังหมูนะคะ
อ่า อ่าเพราะว่าลักษณะของการ
แล้ว ค่ะจากลองจาก B มาก็เป็นแบบเส้นฝอยแบบนี้เคี้ยวมันจะเป็นมันๆ
ทำมาเป็นชิ้น อ่า พูดถึงราคาหน่อยสิว่าราคาแต่ละเกรดนี่ราคากิโล
เกรด A กิโลหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลค่ะ
อ่า เกรด B ล่ะครับ
เกรด B ร้อยหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลค่ะ
เกรด C
เกรด C แปดสิบบาทต่อกิโลค่ะ
โอ้โห อ่ะแล้วตอนนี้พอได้มะพร้าวแล้วเอามาคลุกเคล้ากันแล้วเคี่ยวแล้วเนี่ยใช้เวลานานไหมในการเคี่ยว
ค่ะ หนึ่งชั่วโมงต่อกระทะค่ะ เราเคี่ยวจนน้ำตาลนี่แห้งเลยค่ะ
น น้ำตาลแห้งเลย
ค่ะ
ให้มันเข้าไปในเนื้อมะพร้าวคนอยู่เรื่อยๆหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ คนอยู่เรื่อยๆ ค่ะ หนึ่งชั่วโมง
แล้วพี่นุกูลทำทีหนึ่งสามกระทะอย่างนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ ตอนต้มน่ะสามกระทะค่ะ ตอนต้มนี่สามกระทะ
อืม
แต่เวลาเคี่ยวเราทำกระทะเดียว ต่อคน
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วพอหลังจากเคี่ยวจนแห้งปุ๊บแล้วเนี่ย ทำยังไงต่อ
แล้วก็นำไปผึ่งให้เย็นค่ะ
อือฮึ
พอเย็นปุ๊บ แล้วก็มีตะกร้าร่อนน้ำตาลออก
ครับ
พอเอาร่อนเอาน้ำตาลออกแล้วก็บรรจุใส่ถุง
อ่าพร้อมขายแล้วทีนี้
พร้อมขายค่ะ
วันวันหนึ่งทำได้เยอะขนาดไหน
ร้อยกว่ากิโลค่ะ
ร้อยกว่ากิโลเหรอครับ
ค่ะ
แล้วออเดอร์เข้ามานี่มาจากไหนบ้าง วางขายหน้าร้าน
กรุงเทพ วางขายหน้าร้านกรุงเทพส่งกรุงเทพ
ส่ง
ส่งชุมแพ ส่งอุดร ส่งขอนแก่นค่ะ
โอ้โหร้อยกิโลนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ
วันวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
บางวันก็ได้สี่พันหรือว่าห้าพันแล้วก็หกพันละค่ะ แล้วแต่บางครั้งลูกค้าตามหน้าร้านก็เยอะเราก็ได้เยอะ
เออโอ้โหนี่สร้างรายได้ให้ไม่น้อยนะครับอาชีพนี้แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่สำเร็จนะครับแต่อยากเห็นมะพร้าวแก้วชนิดอื่นๆซะแล้วสิครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างเพราะอันนี้เห็นเกรด
แล้วแต่ลูกค้า ค่ะ ค่ะ
C แล้วเนี่ย
ค่ะ
เกรด A เกรด B ยังไม่เห็นเลย
ไปเชิญเลยค่ะข้างหน้าทางนู้นค่ะ
ทางนู้นเลยครับ ไหนครับไหนครับ
ค่ะนี่ค่ะมะพร้าวเกรดเออันนี้ตอนนี้เราจะเคี่ยวยังไม่ทันแห้งนะคะ
อ๋อ
เราต้องเตรียมแบบนี้ค่ะ
อุ๊สีเหมือน <laughs> เหมือนปลาหมึกเลยเนาะ
ค่ะ
ผมอยากชิมจริงๆเลยอันนี้ต้องใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเสร็จเนี่ย
เดี๋ยว หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงเลยฮะ
ค่ะ
ทนไม่ได้แล้วครับพี่เอาแบบสำเร็จแล้วไหม
ค่ะ แต่ตอนนี้เรามีค่ะ มีข้างหลังไว้หยิบให้ชิมค่ะ
อ๋อนี่เลยครับ
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะชิมได้ค่ะ
อืม เรียกได้ว่าแค่จับดูก็ความรู้สึกของมะพร้าวเนี่ยนุ่มมากเลยนะครับ
ค่ะ อีกชิ้นก็ได้ค่ะ
ยังไม่หมดเลยครับพี่
ยังค่ะยังเยอะเลยค่ะ
ทาน ตามสบายนะครับนึกว่าเป็นของพี่เองแล้วกันนะครับนะ
ตามสบายค่ะ ค่ะค่ะ ตามสบายเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
นิ่มครับ
นิ่มครับ อร่อยก็ทานให้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่นุกูล
ค่ะ
โอ้โห ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่มะพร้าวแก้วเท่านั้นนะครับมีอย่างอื่นนะครับทางนู้นนี่พี่นุกูลผมเห็นแล้ว
ค่ะเชิญค่ะเชิญ
ไปเลยครับพี่ทางนู้นไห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 นโอ้โหมีเยอะอยู่นะ
เดี๋ยว ไปชิมอะไรก่อนเหรอคะ
อ้าวเรียงตามลำดับเลยครับพี่
ค่ะ อันนี้มันทอดกรอบค่ะ
อ้าวมันทอดกรอบเดี๋ยวขอวางมะพร้าวแก้วก่อนนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่ามันลังนกแบบเป็นเส้นๆ
อืม เดี๋ยวมันเทศยังไม่หมดเลยมันรังนกจะเข้าปากแล้วครับ
เสร็จจากมันลังนกแล้วนะคะ
โอ้
ก็มีกล้วยอมเนยอีกค่ะ อันนี้กล้วยอมเนยค่ะ พอกล้วยอมเนยเสร็จแล้วก็ต้องมากล้วยฉาบนะคะ อีกกล้วยหนึ่ง
โอ้โห นอกจาก จะเก็บ ไปฝากคนที่บ้านได้แล้วนะ
ค่ะ
ยังเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ยังได้นะเพราะว่ากล้วยเนี่ยจริงๆมีประโยชน์มากเลย
ค่ะ อันนี้กล้วยฉาบเค็มเราใส่แต่เกลือไม่มีน้ำตาลค่ะ
อ่าอันนี้ก็เหมาะเหมาะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการรับประทานหวานเลย
ค่ะ
ใส่เป็นเกลือใส่เนยเข้าไปเลยใส่เกลือเข้าไป
สำหรับคนกลัวอ้วน อันนี้กล้วยสุกทอดค่ะ
อืม โอ้ อันนี้ก็อร่อยครับ
นี่ ค่ะ
คือมันจะมันๆมากเลยนะนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอข้ามไปก่อน
อันนี้กล้วยสุกทอด
เพราะเยอะเหลือเกินอันนี้เป็นกล้วยสุกทอด หอมนะ มีอะไรอีกไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอครับแค่นี้เหรอครับแต่อิ่มแล้วครับมีหลายอย่างเลยตั้งแต่
ค่ะค่ะ